สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีต้มยำน้ำข้นปลากระพงมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ เรามาเริ่มจากการทำปลากันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นปลากระพงนะคะ ป้าจะเอาแต่เนื้อนะคะ ก็จะแล่เอาแต่เนื้อค่ะ ใช้แค่ครึ่งตัวนะคะ ป้าก็จะหั่นแค่ นี่ค่ะ สามชิ้น นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำต้มยำน้ำข้นกันค่ะ นี้เราก็ตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องต่างๆลงไปนะคะ จะเป็นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงบุบค่ะ ป้าใส่น้ำปลา ลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ น้ำของเราเดือดนะคะ ป้าก็จะค่อยๆใส่ปลาลงไปค่ะ โดยที่เราจะไม่คนเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้คาวได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดค่ะ นี่เห็ดฟางนะคะ ป้าใส่เยอะเลย จะชอบทานเห็ดนะคะ ก็เลยใส่เยอะนิดนึงค่ะ รอให้เห็ดสุกค่ะ จะได้ยินเสียงนี่ค่ะ ป้าเชื่อมกล้วยให้ลูก <laughs> อะไรค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ต้มยำของเราดีกว่า เห็ดของเราสุกนะคะ ป้าก็จะตามด้วยนมค่ะ แล้วก็รอให้เดือดขึ้นมาอีกครั้งค่ะ เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ เราก็จะใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ ป้าใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ความชอบของเรานะคะ ถ้าเผ็ดมากไปก็ใส่ช้อนเดียวนะคะ ป้าใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนชา เพิ่มน้ำปลาไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ตอนนี้ป้าปิดไฟ ผักชีฝรั่ง ผักชีไทยค่ะ นี่ป้าก็ปิดไฟค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวค่ะ ป้าใส่ไปหนึ่งลูกนะคะ รสชาติปรุงกันได้ตามชอบเลย ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ สำหรับท่านใดที่ชอบพริกทอดนะคะ ก็ใส่พริกแห้งทอดลงไปนะคะ ก็จะได้หอมค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟค่ะ ต้มยำปลากระพงน้ำข้นของป้าก็พร้อมเสิร์ฟร้อนๆค่ะ สำหรับเมนูนี้ต้องทานกันร้อนๆเลยนะคะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปค่ะ นี่ค่ะหน้าตานะคะ ลองทำรับทานกันค่ะ สำหรับเมนูนี้ทานร้อนๆถึงจะอร่อยนะคะ และพบกันในเมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้านะคะ สวัสดีค่ะ